สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมก็มาที่หอภาพยนตร์ ศาลายา พอดีก็มีจัด นิทรรศการ มิตรชัยบัญชา ผมได้มาร่วมงานด้วย ก็เนี่ย ตรงเนี้ยนะ อันเนี้ยจัด นิทรรศการ แล้วก็เนี่ยมารูป มิตรในหนังเรื่องอินทรีทอง ที่โด่งดังมาก เห็นว่า มิตรชัยบัญชาเริ่มดังแล้วตอนนี้เริ่มดังก็แสดงหนังหลายเรื่อง ทั้งพวกอินทรีแดงอะไรต่ออะไรเนี่ยแสดงผ่านมาหมดนะ ก็มา เรื่องแรกเนี่ยแสดงเงินเงินเงินให้ เสด็จพระองค์ชายเล็กพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการ นี้ท่านก็ทำใหม่อีกเรื่องหนึ่ง นี้ เสด็จพระองค์ชายเล็กเนี่ย การทำหนังหรือการเขียนหนังสือของท่านก็ตามท่านก็จะ <laughs> ออกมาแบบบางทีขวางขวางโลกหน่อย เขาทำกันแม่นาคพระโขนงเนี่ยท่านก็คงจะเบื่อ เมื่อไหร่มันก็พระโขนงพระโขนงทำไมแม่นาคไม่ย้ายสถานที่มาอยู่กรุงเทพซะมั่งอะนะ ท่านก็เลย สร้างเรื่องแม่นาคพระนครขึ้น แต่นี่สร้างเรื่องแม่นาคพระนครเนี่ย ก็มิตรก็เล่น เป็นพระเอก นะแต่นี้เขาก็มาคู่กับกิ่งดาวดารณี แต่นี้กิ่งดาวดารณีเนี่ยก็ด้วยความ อะไรก็ไม่ทราบ ก็มีความสัมพันธ์กัน คือกามเทพคงจะเห็นว่า เหมาะสมกันหรือยังไงก็ไม่ทราบนะ ก็เลยทำให้ ทั้งสองเกิดความรักขึ้น คือช่วงนั้นมันก็มีว่ามีอีกคนหนึ่งขึ้นมาว่าอะไร ชื่อ สติธรเพชรรุ่ง แล้วก็มี คนเดิมเขาอีกคนก็คือจารุวรรณอันนั้นมีลูกด้วยกัน แต่ว่าอันนั้นเลิกกันไปนานแล้ว นี่ก็ปรากฏว่า วันสุดท้ายเนี่ยที่สองคนนี้จะจากกันแล้วที่จะทำให้ มิตรชัยบัญชาเนี่ย อารมณ์ไม่ค่อยดีแล้วเขาก็จะมีอะไรล่ะ บางคนก็บอกทำไม่ได้มิตรก็จะบอกต้องได้ต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยตามนิสัยของเขานะ ก็ทางวังละโว ก็โทรศัพท์ไปบอกทางโรงพิมพ์ผมอ่ะให้ผมพาคณะไปถ่ายรูปด้วยเพราะว่า มิตรชัยบัญชากับกิ่งดาวดารณีเนี่ยจะเล่นกันเป็นครั้งสุดท้ายฉากสุดท้าย ในแม่นาคพระนครแล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ย สติทองเอ้ย กิ่งดาวดารณีเนี่ย ก็ จะเดินทางไปต่างประเทศว่างั้นเถอะ เดินทางไปเรียนหรืออะไรนี่ทำนองนี้แหละ แต่ว่าที่ทำให้มิตรชัยบัญชามีอารมณ์เสียมากก็คือว่าที่ต่างประเทศเนี่ยจะมีเสี่ยคนหนึ่งรออยู่อะไรทำนองนั้นนะอันนี้ตามข่าวนะ ผมก็ไม่ได้ตามไปพิสูจน์อะไรหรอก ข่าวหนังสือพิมพ์ข่าวอะไรเราก็เขียนกันแบบนั้นน่ะ เราก็มีคนพูดกันแบบนั้นน่ะ ทีนี้ระหว่าง ที่เข้าฉากด้วยกันหรือก่อนเข้าฉากเนี่ย มิตรชัยบัญชาเขาก็จะพักอยู่ห้องหนึ่งกิ่งดาวดารณีก็พักอยู่ห้องหนึ่งเขาจะไม่พักด้วยกันไม่พูดกันนะ แต่ว่า ในฉากนี่มันจะต้องมีอะไร <laughs> จู๋จีกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ นั่นเป็นเรื่องของบทบาท เป็นเรื่องของการแสดง ก็จนกระทั่ง อ่ามันก็เกือบดึกแล้วนะก็ถึงที่จะต้องเข้าฉากร่วมกันนะ อันนี้การเข้าฉากร่วมกันเนี่ย ก็ การแสดงก็ราบรื่นดีเหมือนปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับทั้งสอง เพราะว่าเขาไม่ได้บอกอาการว่ากำลังโกรธเคืองกันหรือ เกิดความหึงหวงหรืออะไรก็ตามมันจะไม่มีอารมณ์พวกนี้อยู่ เขาก็จะแสดงไปตามบทนะ ก็อันนั้นก็จบลงด้วยความราบรื่น ตอนนี้หลังวันนั้นเป็นต้นมาเนี่ย มิตรชัยบัญชาจะอารมณ์ไม่ดีตลอด เขาจะแสดงความหงุดหงิดอะไรต่ออะไรตลอดมา ซึ่งตอนนี้ มันใกล้เวลาที่เขาจะจะต้องไปเล่นอินทรีทอง ที่ไปเกิดอุบัติเหตุกันนั่นน่ะ ก็คิดว่าเดี๋ยวสัก ตอนสุดท้ายจะเล่าให้ฟัง เกี่ยวกับ ไปแสดงเรื่องอินทรีทอง แล้วก็จะตกคอยังไงเนี่ย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในตอนหน้า ขอบคุณครับ